สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับอาม่านะคะ ช่องอาม่าทำง่ายๆ สไตล์อาม่า อาม่าซื้อหน่อไม้ดองมาค่ะ อาม่าจะมาทำแกงเหลืองหน่อไม้ดองนะคะ อันนี้เราซื้อมาแล้วเราก็มาล้างให้สะอาด เสร็จแล้วมาต้ม ต้มนะคะ เพื่อเราจะเอาน้ำเนี่ยไปล้างทิ้ง ต้มสักสองน้ำก่อนให้มันหมดขื่นของหน่อไม้อันนี้อาม่าต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอาม่าจะไปล้างน้ำ แล้วก็ส่วนผสมก็มีส้มมะขามเปียก มีมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงเหลืองอาม่าซื้อมาค่ะ แล้วก็เป็นปลาช่อน อันนี้ค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วล้างแล้วหั่นแล้วปลาช่อน อาม่าจะมาล้างน้ำเปล่า เดี๋ยวนะคะล้างให้มันหมดขื่น เพราะว่าหน่อไม้เราซื้อมาหน่อไม้ดอง หน่อไม้เปรี้ยวอะค่ะ เสร็จแล้วอาม่าก็จะผสมนะคะ น้ำพริกแกงนี่อาม่าซื้อมา เราก็ใส่พอประมาณนะคะ กะเอาเสร็จแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปน้ำกรองนะคะ ผสม เทให้ท่วมเลยค่ะ ตั้งเตารอให้เดือด อาม่าตั้งเคี่ยวน้ำซุปกับหน่อไม้นะคะ กับเครื่องแกงพอเดือดแล้วอาม่าก็จะมาใส่ปลาลงไป ใส่แล้วไม่ต้องคนนะคะ คนเดี๋ยวมันจะคาวอาม่าใส่น้ำส้มมะขามลงไปด้วยน้ำตาลนะคะ หน่อยหนึ่ง ประมาณช้อนช้อนชา
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาประมาณทัพพีหนึ่งเดี๋ยวอาม่าจะลองชิมดู อืม โอเค เดี๋ยวใส่ไอ้นี้นิดหนึ่งนะคะ ก่อนถ้าเราจะปิดอันนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแกงนี่มันต้องเคี่ยวให้เข้า อาม่าจะตัดด้วยมะนาวอีกลูกกับอีกซีกหนึ่ง เมื่อกี้อาม่าชิมแล้วนะคะ รู้สึกมันจะอ่อนไปนิดหนึ่ง อาม่าเติมน้ำตาลอีกนิดหนึ่ง เสร็จแล้วอันนี้คือน้ำมะนาวนะคะ เติมน้ำมะนาวอีกสักช้อนหนึ่ง หน้าตาน่าทานมาก รสแซ่บเลย นะคะ อาม่าจะตักไปปิดคลิปโอเค เป็นอันว่าเสร็จนะคะ อาม่าแกงเหลือง หน่อไม้ดองกับปลาช่อน อร่อยมากเลยค่ะ หน้าตาน่าทาน แกงเหลืองนี่เราไม่ต้องใช้น้ำแกงที่มันขุ่น เหมือนแกงส้มนะคะ แบบเนี้ยแกงเหลืองมันต้องแกงใสๆ เราเราไม่เอาปลาไปโขลกไปอะไรเลยค่ะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้อาม่าด้วยนะคะ Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้อาม่าด้วย อาม่าจะได้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ